จากความเดิมตอนที่แล้วที่นางเอกได้รู้ถึงความเป็นมาของพระเอกกับหลิน วันนี้คุณหนูเฮ่อหลายมาหาหลิน ซึ่งเธอก็คิดว่าเป็นพระเอกถึงบริษัทของนางเอก กล่าวหาว่าบริษัทฟู่กรุ๊ปขโมยแบบร่างของเธอ ถึงแม้ว่าเคยจะเอ่ยปากว่าจะร่วมงานกัน แต่ลิขสิทธิ์ก็ยังเป็นของเธออยู่ ดังนั้นหากไม่อยากถูกฟ้องร้องก็จ่ายเงินมา เธอเรียกร้องค่าเสียหายถึง500ล้าน หลินกับนางเอกรู้สึกว่านี่มันปล้นกันชัดๆ คุณหนูเฮ่อหลายบอกว่ายังมีทางออกอีกอย่างนะ หากไม่อยากถูกฟ้องร้อง ก็ให้หลินคุกเข่าขอโทษเธอต่อหน้าทุกคน ก่อนที่เธอจะจากไปด้วยความมาดมั่น นางเอกอยากถ่วงเวลาให้ได้นานที่สุด เธอจึงให้หลินตอบตกลงว่าจะชดใช้ให้คุณหนูเฮ่อ ทั้งสองคนจึงมาค้นห้องของพระเอก ระหว่างนั้นลุงก็โทรมาหาหลิน ถามเขาว่าเขาจะใช้เงิน500ล้านนั่นจริงหรอ หลินตอบว่าใช่ ลุงบอกว่าไม่อยากให้มันกระทบถึงบริษัท ดังนั้นจึงอยากให้หลินยอมรับว่าขโมยแบบร่างมาจริงๆ แต่นางเอกไม่ยอมให้เป็นแบบนั้น เธอจึงคอยกำกับหลินอยู่ข้างๆ แล้วก็ปฏิเสธลุงไป เรื่องนี้เกิดจากความร่วมมือกันของลุงกับคุณหนูเฮ่อหลาย นางเอกคิดว่านอกจากพระเอกจะกลับมาแล้วก็คงไม่มีวิธีอื่นแล้วล่ะ วันต่อมาบรรยากาศในบริษัทไม่ดีเอาเสียเลย เพราะเรื่องที่ต้องชดใช้เงิน500ล้านถูกเผยแพร่ออกไป คุณหนูเฮ่อหลายมาประจันหน้ากับหลินทวงถามสัญญา แต่หลินบอกว่าเขาไม่ชดใช้เงิน แล้วก็ไม่คุกเข่าให้เธอด้วย หลินเอาลิขสิทธิ์งานออกแบบมาให้คุณหนูเฮ่อหลายดู แบบร่างที่เธอบอกว่าเป็นของเธอนั้น แท้จริงแล้วมันไม่ได้เป็นของเธอมาแต่แรก และส่วนหนึ่งของลิขสิทธิ์ก็เป็นของบริษัทฟู่กรุ๊ปแล้ว คุณหนูเฮ่อหลายโมโหมากที่ถูกเปิดโปง เธอขโมยงานของคนอื่นมามากมาย และตอนนี้ก็มีหลายคนที่เตรียมจะฟ้องเธอ คุณหนูเฮ่อหลายจึงแพ้กลับไปอย่างราบคาบ เป็นนางเอกที่ช่วยหลินหาข้อมูลทั้งหมดมาเปิดโปงคุณหนูเฮ่อหลาย และฝึกให้เขาแสดงเป็นพระเอกอย่างสมบูรณ์แบบ ในคืนนี้ทนายความสาวนอนไม่หลับ น้องชายนางเอกจึงมาหาเธอ เขาเล่าเรื่องที่หลินซึ่งคิดว่าเป็นพระเอกพูดกับตัวเองในกระจกให้เธอฟัง และอยากให้เธอระวังหลินเอาไว้ รวมถึงเรื่องที่หลินอยู่โรงพยาบาลคราวก่อนด้วย ด้านนางเอกเธอเห็นขโมยเข้ามาในบริษัทกลางดึก นางเอกจึงรีบหาที่หลบ ขโมยนั่นเห็นนางเอกแล้วจะเข้าไปทำร้ายเธอ แต่โชคดีที่หลินมาช่วยนางเอกได้ทัน นางเอกรีบวิ่งเข้าไปกอดเขา แต่เธอดันพูดชื่อของพระเอก เรื่องนี้ทำให้หลินเสียใจมาก วันต่อมาเขาจึงมาหาหมอประจำตัว หมอบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่บุคลิกอื่นมาขอรับการรักษา พระเอกไม่ปรากฏตัวมานานแล้ว การที่บุคลิกหลักหายไป จะทำให้ร่างกายเสียหาย และไม่รู้ว่าจะรักษายังไง หมอขอร้องให้หลินปล่อยพระเอกไป หากหลินเลิกยึดติดพระเอกก็จะกลับมา หลินตอบตกลงแต่เขาขอเวลาหน่อย ด้านลุงพระเอกก็รู้แล้วว่าพระเอกป่วยจากการสืบหาความจริงของทนายความสาว หมอประจำตัวของพระเอกได้มาหานางเอก เขาขอคุยกับเธอ หมอขอร้องนางเอกให้เธอช่วยพูดกับหลิน ขอให้เขาออกจากร่างพระเอก หลินแอบฟังอยู่หน้าประตู เขาคิดว่าไม่มีใครต้องการเขาแล้วจึงเกิดอาการน้อยใจ ด้านน้องชายนางเอกก็มาส่งข้าวส่งน้ำให้ทนายความสาว เขาแอบได้ยินเธอคุยกับลุงของพระเอก รู้ได้ทันทีว่าทนายความสาวเป็นสายให้กับลุงพระเอก ทนายความสาวเล่าว่า ลุงของพระเอกเป็นคนที่ออกทุนการศึกษาให้เธอจนเรียนจบ เขาเป็นผู้มีพระคุณของเธอ หลังจากเธอเรียนจบเขาก็ใช้ให้เธอมาทำงานให้เขา น้องชายนางเอกแทบไม่อยากเชื่อหูตัวเอง รุ่นพี่ที่เขารู้จักเมื่อก่อนหน้านั้น เธอทั้งจิตใจดี งดงาม เป็นจุดเด่นเสมอ แต่ทำไมเธอถึงได้กลายมาเป็นแบบนี้ ลุงของพระเอกเอาประวัติการรักษาของพระเอกมาให้พ่อพระเอกดู แต่ดูเหมือนว่าพ่อพระเอกจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว ลุงจึงขู่ว่าจะแฉพระเอก พ่อพระเอกขอให้ลุงวางมือ แต่ลุงกลับบอกว่าไม่ พระเอกเป็นคนฆ่าลูกชายของเขา ทั้งสองคนทะเลาะกันจนพ่อของพระเอกช็อก มียาวางอยู่ข้างๆ แต่ลุงกลับไม่ยอมเอาให้พ่อพระเอกกิน จากนั้นเขาได้ปล่อยเวลาให้ผ่านไปสักพัก แล้วเรียกคนเข้ามาดูพ่อพระเอก หมอบอกให้หลินในร่างพระเอกเตรียมใจ อาการของพ่อเขาไม่ค่อยสู้ดีนัก อาจจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีก หลินรู้สึกผิดต่อพระเอกมาก เป็นเขาที่ทำให้เรื่องทุกอย่างแย่ลง มันคงถึงเวลาที่พระเอกกับเขาต้องบอกลากันแล้วล่ะ วันต่อมาหลินออกมาเจอนางเอกที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขาบอกนางเอกว่าจะคืนร่างให้พระเอก และรู้ด้วยว่านางเอกรักพระเอกแล้ว นางเอกจึงชวนเขาไปที่ที่หนึ่ง เป็นโรงละครที่หลินสามารถแสดงดนตรีได้ตามที่เขาต้องการ เธอจะเป็นผู้ชมให้เขาเอง หลินเล่นเปียโนอย่างไพเราะ ด้านทนายความสาว เธอเอาข่าวมาบอกลุงพระเอกว่า ในตอนนี้พระเอกใช้ชีวิตโดยบุคลิกอื่นอยู่ และเธอต้องการที่จะไปเรียนต่อเมืองนอก อยากวางมือจากเรื่องนี้ ลุงพระเอกก็ยอมให้เธอไป ลุงอยากรู้ว่าพระเอกในตอนนี้กลายเป็นบุคลิกไหน จึงได้ตามมาที่โรงละคร เห็นพระเอกเล่นเปียโนในบทเพลงที่ฟู่เจอลินเป็นคนแต่ง เขารู้ได้ทันทีว่าบุคลิกอื่นของพระเอกก็คือลูกชายของเขา เวลาต่อมาหลินมาส่งนางเอก บอกเธอว่าพรุ่งนี้เธอจะได้เจอพระเอกแล้ว จากนั้นเขาก็ไปเดินเล่น แต่ลุงของพระเอกมาหาเขาแล้วบอกว่า รู้แล้วว่าพระเอกในตอนนี้คือบุคลิกอื่น ลุงได้เกลี้ยกล่อมให้หลินอยู่ในร่างของพระเอกต่อไป ลุงวางแผนที่จะหลอกใช้หลิน เมื่อหลินกลับมาที่บ้าน เขานั่งมองกระดุมเม็ดหนึ่ง ซึ่งเขาได้มันมาจากมือของพ่อพระเอกที่นอนสลบอยู่บนเตียง หลินหยิบกระดุมเม็ดนั้นขึ้นมา แล้วเดินอย่างเกลี้ยกล่อมไปที่หน้ากระจก เรียกให้พระเอกออกมา พระเอกที่ซ่อนตัวอยู่จึงปรากฏตัวขึ้น บุคลิกหลักจึงกลับมาอีกครั้ง พระเอกปลอมเป็นหลินต่อหน้านางเอก เธอมาหาเขาที่บ้าน ทั้งสองนั่งฟังเพลงกันจนนางเอกหลับ พระเอกรู้ว่านางเอกมาดูว่าเขากลับมาหรือยัง เขาจูบหน้าผากเธอทั้งที่เธอยังหลับด้วยความเอ็นดู พอนางเอกตื่น เธอแอบถ่ายวิดีโอพระเอกไว้ และคิดว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา จากนั้นพระเอกก็มาส่งนางเอกกลับบ้าน ก่อนนางเอกจะรู้ว่าเธอทำโทรศัพท์ลืมไว้ที่บ้านเขา นางเอกจึงรีบกลับมาเอา ระหว่างนั้นลุงของพระเอกก็อยู่ที่บ้านพระเอกแล้ว แต่ลุงกับนางเอกก็ไม่ได้เจอกัน นางเอกกลับมาถึงบ้าน เธอเปิดคลิปที่ถ่ายพระเอกไว้ดู แต่คลิปกลับถ่ายติดอย่างอื่นมาด้วย เป็นช่วงที่ลุงกับพระเอก ซึ่งนางเอกคิดว่าเป็นหลินคุยกัน นางเอกเห็นพวกเขาคุยกันถึงเรื่องที่จะทำให้พระเอกหายไป แต่อยู่ๆนางเอกก็ถูกจับตัวไว้ เป็นพระเอกกับลุงที่จับตัวนางเอกมา รอให้การโอนหุ้นทั้งหมดเรียบร้อย แล้วจะปล่อยนางเอกไป เพราะคลิปที่นางเอกมีอาจทำลายแผนการพวกเขาได้ พระเอกต้องเล่นเป็นหลินให้แนบเนียน นางเอกบอกให้เขาปล่อยตัวเธอ เธอเกลียดเขา พระเอกจึงขังนางเอกไว้ในห้อง จากนั้นเขาเอาโทรศัพท์ของนางเอกมาให้ลุง ลุงจึงบอกว่าหลินจะได้ทุกอย่างที่ตกลงกันไว้แน่นอน ขอให้เขารออย่างใจเย็น เวลาต่อมาพระเอกเอาข้าวมาให้นางเอก แต่เธอไม่ยอมกิน นางเอกบอกให้เขาหยุดฝันลมๆแล้งๆได้แล้ว เขาไม่มีวันได้ในสิ่งที่เขาต้องการหรอก เธอรักพระเอกไม่ใช่เขา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอก็รักพระเอก พระเอกทำลายขีดจำกัดของตัวเองหลายครั้งเพื่อเธอ ไม่มีเหตุผลที่เธอจะไม่รักเขา เมื่อได้ฟังพระเอกก็ดีใจ แต่เขายังต้องแสร้งทำท่าเคร่งขรึม พระเอกอัดเสียงที่นางเอกบอกรักเขาเอาไว้ เขาตั้งใจว่าจะกลับไปสะสางเรื่องทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อย พระเอกเซ็นหนังสือถ่ายโอนหุ้นแล้วเอามาให้ลุง แซงทวงสัญญาที่บอกว่าจะให้เขาไปรักษาตัวที่ต่างประเทศ ลุงดีใจที่แผนการเป็นไปตามที่วางไว้ หมอที่เขาส่งไปรักษาพระเอกนั้นจะทำให้พระเอกตาย เวลาต่อมาว่าพระเอกถ่ายโอนหุ้นให้เขาและเตรียมจากไปเพราะเป็นโรคซึมเศร้า พนักงานบางส่วนสนับสนุนให้เขาขึ้นเป็นประธาน แต่ก็มีบางส่วนที่ยังสงสัยในตัวลุง ท่ามกลางห้องประชุมอันดุเดือด พระเอกที่ลุงคิดว่าจากไปแล้วก็ปรากฏตัวขึ้น ลุงตกใจมาก พระเอกเปิดคลิปเสียงที่ลุงบอกว่าจะฆ่าพระเอกให้คณะประชุมฟัง เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้น คลิปนี้เป็นทนายความสาวที่แอบอัดไว้ รวมถึงเปิดโปงลุงที่ไม่ช่วยพ่อของเขาไว้ ด้านนางเอกรสชาติอาหารที่เธอกินไปก่อนหน้านี้ มันทั้งเค็มและไม่ได้เรื่องเลย คงไม่ใช่หลินแน่ที่ทำมัน นางเอกพยายามเปิดประตูไปดูที่ห้องครัว เมื่อเห็นสภาพห้องครัวจึงรู้ว่าเป็นพระเอกแน่ๆ นางเอกดีใจมากเธอรีบไปหาพระเอก พระเอกให้ตำรวจมาจับตัวลุง แต่ลุงกลับชิงรถคนอื่นแล้วหนีไป พระเอกกับนางเอกก็มาเจอกันที่ชั้นจอดรถ ทั้งสองคนกำลังจะวิ่งมาหากัน แต่ลุงพระเอกกลับขับรถพุ่งมาชนนางเอก บุคลิกของหลินรีบเข้ามาแทรกในตัวพระเอกและเข้าไปช่วยนางเอกไว้ จนเป็นเขาที่ถูกรถชนแทน ได้รับความเจ็บปวดทั้งหมดไป เรื่องนี้ทำให้พระเอกนึกย้อนไปถึงเหตุการณ์ ตอนที่เขากับหลินถูกลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่ หลินพาพระเอกหนีออกมาจากพวกมันได้ แต่หลินกลับถูกรถชนตาย ในตอนนี้บุคลิกทั้งสองบุคลิกมาเจอกัน หลินบอกพระเอกว่าเขาต้องไปแล้ว ที่ผ่านมาพระเอกใช้ความรู้สึกผิดที่มีต่อหลินหล่อหลอมเขาขึ้นมา เขามาเพื่อปกป้องพระเอกในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น และตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีคนที่ทำได้ดีกว่าเขาแล้ว หลินบอกลาพระเอกและจากไป พระเอกกลับมาเป็นตัวของตัวเอง นางเอกร้องไห้และตรากองกอดเขาไว้แน่น เธอตกใจมากกลัวว่าเขาจะตาย ลุงของพระเอกหลังจากชนพระเอกเขาก็ถูกตำรวจจับ พระเอกจึงถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาล เขาไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรง จึงขอให้นางเอกพาเขาไปหาพ่อที่ห้องผ่าตัด หมอบอกว่าการผ่าตัดของพ่อครั้งที่สองประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ทนายความสาวก็มาหาพระเอกที่โรงพยาบาลเช่นกัน น้องชายนางเอกหลบหน้าเธอไม่ยอมคุยด้วย เธอมายื่นหนังสือลาออกกับพระเอก แล้วบอกว่าในตอนนี้เธอเป็นอิสระแล้ว เธออยากไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ พระเอกก็ไม่ขัดข้อง แผนการเดินทางของเธอคือพรุ่งนี้เที่ยง น้องชายนางเอกถึงแม้จะยังงอนทนายความสาว แต่พอรู้ว่าเธอจะไปแบบนี้ วันต่อมาเขาจึงตามเธอไปด้วย ตอนนี้ในโรงแรมจึงเหลือแค่นางเอกกับน้าชายที่บริหารต่อ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งลูกและหลานกลับมีแฟนกันหมด น้าชายรู้สึกโดดเดี่ยวขึ้นมาชั่วขณะ ตอนเย็นนางเอกมาทานข้าวกับพระเอกที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอได้ยินเสียงซุบซิบกันว่า มีคนกำลังจะขอกันแต่งงาน นางเอกเห็นผู้คนต่างก็จ้องมาที่เธอ จึงคิดว่าพระเอกจะขอเธอแน่ๆ พอพนักงานมาเสิร์ฟอาหาร นางเอกก็เล่นเกมตามหาแหวนจนพระเอกจับได้ ในคืนนี้คนที่ถูกขอแต่งงานไม่ใช่นางเอก แต่เป็นหญิงอื่น นางเอกรู้สึกเศร้าใจไปชั่วขณะ แต่เพียงครู่เดียวเท่านั้น เพราะทั้งหมดมันคือแผนของพระเอกที่แกล้งเธอ สุดท้ายว่าที่เจ้าสาวในค่ำคืนนี้ก็คือนางเอก คู่รักเมื่อครู่แค่ตัวหลอกเท่านั้น พระเอกคุกเข่าขอนางเอกแต่งงาน นางเอกตอบรับเขาทันที งานแต่งถูกจัดขึ้นท่ามกลางความยินดีของน้าชายและพ่อพระเอก พระเอกใช้ให้พนักงานไปเอาแฟลชไดรฟ์เขาบอกว่าวันนี้เขามีดนตรีพิเศษที่จะเปิดในงาน พิธีเริ่ม แม่พานางเอกมาส่งจนถึงมือพระเอก เจ้าบ่าวเจ้าสาวจับจูงมือยิ้มให้กัน แต่ดนตรีที่พระเอกเตรียมไว้ให้นางเอกนั้น กลับเป็นถ้อยคำที่นางเอกสารภาพว่าเธอรักเขา ลูกน้องพระเอกหยิบแฟลชไดรฟ์มาผิดอัน คนในงานถึงกับหัวเราะกับความน่ารักเรื่องนี้ นางเอกจึงส่งสายตาอาฆาตให้กับพนักงาน จากนั้นก็ได้ฤกษ์เจ้าบ่าวเจ้าสาวสวมแหวนแต่งงานให้กัน ท่ามกลางความปลื้มปิติและยินดีไปกับทั้งคู่ ที่จะได้เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยกัน ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 16-18 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า